ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ วันนี้ก็เตรียมการจัดส่งนะคะโรตารี่สยามสโตล่านะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะ จากอำเภอท่าคันโทนะคะ ตัวนี้นะคะ เรามีบริการรับตีเทิร์นด้วยนะคะ ลูกค้าจะนำโรตารี่เก่ามาตีเทิร์นนะคะ สยามสโตล่าของเรารับประกัน 1 ปีเต็มให้เลยนะคะ มียอยปั่นให้ด้วยค่ะ มีบริการจัดส่งทั่วไทยเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นขุบย่ำนานะคะ ขุบย่ำนานี้ก็จัดส่งลูกค้านะคะอำเภอโกสุมพิสัยนะคะ แล้วก็เทรลเลอร์พ่วงลากนะคะสามเจ้าสามรายการนะคะ ก็ขนส่งร้านเราก็ยัดไปเลยนะคะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์สนใจคุบย่ำนา อุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ ร้านเรามีจัดจำหน่ายให้ครบวงจรเลยนะคะ ลูกค้าสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ เบอร์ 097 9712677 ค่ะ 0817682479 ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์สอบถาม Facebook ก็พิมพ์ว่าร้านสมคิดการค้าได้เลยนะคะ เทรลเลอร์ตัวนี้ก็จะเป็นขนาดกว้าง 2 เมตร ยาว 4 เมตร 50 ค่ะ ลูกค้าสอบถามราคาของเรามีหลายรุ่นนะคะ ให้โทรเข้ามาสอบถามราคาได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะส่งนะคะ ขุบย่ำนาตัวนี้ก็เป็นขนาด 2 เมตรค่ะ ปืนใหญ่คู่ มีหลากหลายรายการเลยนะคะ ก็โรตารี่ ไปลง 3 ที่นะคะ 3 รายการ 3 ที่นะคะ สยามสโตล่า SSR 1800 ค่ะ 3 รายการก็ไปส่ง 3 ที่ 3 เจ้านะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ไว้ใจแล้วก็อุดหนุนร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ แบบนี้เลยนะคะ มียอยปั่นให้ด้วยสำหรับเจ้าโรตารี่นะคะ อันนี้นะคะ ทีมขนส่งเรา